ใส่ต้นบักน้ำ
ดูลงกะลำดอกว่าได้
อันนี้ผักอิหยังก่อนนะผักกาดขาวมันเป็นสีเป็นสีเขียว
อืม
ใส่ต้นบักน้ำเต้า
เด้ หลายคือหยัง
กินได้บ่บัดนี้
บ่ มันซ้ำพอดีดอนนี่
ติ
อืม
คนกินกับเบียร์ติ
บ่มีผู้ใดกินจักเที่ยดิ
เอามาปาดผ้าไว้น้ำแปลงผักเนี่ย
อืม
มันเหม็นน่ะ
มันเหม็น
เหม็นแต่มันบ่แมงบ่มาเลยอ่ะ
แมงมามันก็บินหนีซะเนาะมันเหม็น
ติ เว้ยไปเบิ่งต้นบักน้ำเต้าบัดนี้ข้าวโพดผู้ใดบัดนี้จ้ะ
ข้าวโพดอีกเจ้านึง
บ่ อยากกำลังงาม
ของป้าไม่หอดมุ้งนี่ละ
มุงของผู้ใดอะมุงนี่ยัง
ป้านี่ละ
มุงอ้ออ้อมนี่ยังอ่ะ
ฮะ
มุง
เอาผักลงผักชนิดใดมันเหมือนเอาอันนั้นลง
ของผู้ใดอะ
ของป้า จังหวัดไหมาซั่น
อันนี้ข้าวโพดจ้า ข้าวโพดกำลังงาม ข้าวโพดกำลังสวยงาม มาดปันบักหน่วยบักสมโอปะ ปืดต้นเลี้ยงไร่เลยต้นน่ะ ปะทะว่าบ่เคยเห็น พุ่นน่ะ ต้นเลี้ยงไร่เลย
เอาอุ่มไปใส่รถ
บักน้ำเต้าพะนาเพิ่นว่า
ต้นนี้เอาต้นมันใส่
นี่ดิ
บ่ต้นน้อยมันไหม
เพิ่นบอกว่าบักน้ำเต้า เอาไปผ้าลูกไว้กับแปลงผักแมลงไม่มาหา กันแมลงจ้า บ่ได้เคยเห็นนี่ บ้านพี่น้องมีบ่จ้า ย่างหลายต้นเลย พุ่นน่ะ ปลูกเลี้ยงไร่เต็มเลยนะ ดูดูดู ทางหนุนก็มีค่ะ น้ำเต้าบางน้ำเต้านี่ มวยปันบักสมโอ เราจะเอาไปพา พาแล้วก็วางไว้กับแปลงผักเพิ่นว่าผัก แมลงไม่มานะคะ เหม็นแมลงเหม็นก็จะบินหนี เด้อ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพามาเบิ่งทางนี่อีกจ้ะ ยังหลายต้นเลยจ้ะ อืมเบิ่งข้าวโพดเพิ่นกำลังงาม สะอ่อนแท้ ข้าวโพดเพิ่นกำลังงามจ้า พี่ บากน้ำเต้าเด้อจ้าบากน้ำเต้าอย่างหลายเด้อ ใครหูบ้าง น้ำเต้าน้ำเต้าอย่างหลาย โอ้กระเจ้าคือขยันแท้บ่นะ เฮ็ดแปลงผักแซวเลยจ้ะ ข้าวโพดก็กำลังงาม เดี๋ยวเราจะเก็บลูกน้ำเต้านี่นะคะ เก็บลูกน้ำเต้านี้ไป วางไว้แปลงผักว่าให้มี ไม่ให้มีแมลงมาใกล้ เก็บบ่ได้เด้อมันเราบ่มีดมาปาดเอาเด้อ